Hi สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะแก และวันนี้ฉันก็อยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เหมือนเดิม แต่วันนี้แกฉันจะมาเล่น perk นี้นั่นก็คือ perk Boon และ perk Boon มันก็มีเยอะมากๆเลยแก แต่ boon แรกที่ฉันเลือกมาเล่นก็คือ boon ก้าวเงา นะแก ก็คือ perk เนี้ยเนี่ย เมื่อเราจุด boon totem เสร็จแล้วนะแก ถ้าเราอยู่ในระยะโทเทมก็คือ ยี่สิบสี่ เมตรเนี่ย มันจะทำให้ฆาตกรมองไม่เห็นรอยขีดข่วน แล้วก็ออร่าของผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะของโทเทมด้วย และมันก็ยังคงอยู่ต่อไปแกหลังจากที่เราออกจากโทเทมไปแล้วใน สี่ วินาทีเลยนะแก ฉันน่ะชอบเล่น perk นี้มากๆเลย แล้วฉันก็ชอบจะหาโทเทมไม่เจอนั่นเอง <laughs> และตอนนี้แกเราก็ได้ห้องมาแล้วนะ ก็คือในห้องนี้มีฉันเป็นคนไทยคนเดียว แกอีกสามคนคือคนญี่ปุ่น แกว่าเขามาด้วยกันปะ ฉันว่าเขามาด้วยกันแน่เลยอะ แต่ยังไงก็ตาม ฉันคือคนไทยคนเดียว และพวกเธอต้องเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยว่าให้ฉันรอดไปจากเกมนี้ได้ อุ๊ย คนแรกแกฮิคาริเขาเอาเข็มมาด้วยนะแก เอออันนี้เลิศอยู่ อุ๊ยสองคน เป็นชื่อคนญี่ปุ่นอะแกเขาเอากล่องมาด้วย ฉันว่าเกมนี้เรื่องปั่นไฟอะเป็นเรื่องที่โฟกัส เป็นเรื่องที่เพื่อน priority มากๆเลย โอเคแก แผนที่ที่น่าจะได้ไปก็คือ กุญแจที่ดินสโตรนนะแก แต่ไม่น่าจะได้ไปแล้ว <laughs> เพราะมีคนเอาปฏิเสธด่านมา <laughs> อุ๊ย <laughs> อุ๊ยแก และฆาตกรที่เราต้องมาเจอในเกมนี้คือ The Nurse นะ น่าจะได้ได้ใช้อยู่มั้งแก เออ มาค่ะ เราอยู่ในที่ดินหอถ่านหินนะคะ ที่ดินของตระกูลมักมิลลันนะ โอเคแกมาเลยค่ะ อุ๊ยแกฉันจะกดเฟืองแดงทันไหมอ่ะ ฉัน แต่นี่ฉันไม่ได้ไอ้นี่นะ ฉันขอทำใจก่อน อุ๊ยแก The Nurse ว่ะ อ๋อใช่มันบอกแล้วเมื่อกี้ <laughs> อุ๊ยมึงมันมาปะเนี่ย มันต้องมองเห็นออร่าแน่เลยยะ ตอนเริ่มอ่ะ โอ้ย แต่ว่าฉันว่าฉันน่าจะไม่ใช่คนแรก <laughs> อ้า แบบใด ไม่ใช่คนแรกแบบใด แกทำไมฉันโดนคนแรกตลอดเลยวะ งง คือ นางตามฉันปะ นางไปตามคนอื่นแล้วใช่ไหมโอเค แกนางไปตามฮิคาริแล้ว อุ๊ย อีบ้าฮิคาริก็อยู่ตรงนี้คือ เออ อะแกฉัน ฉันขอเปิดกล่องก่อนได้ปะ ขอเปิดกล่องก่อนนะ เอาแต้มก่อน โอเคค่ะ เปิดก่อน กูแกดูสิ <laughs> เพื่อน เพื่อนปั่นฉ่ำมาก ฉันชอบเวอร์ โอ้ The Nurse ตึงอยู่แก The Nurse นางไอเนี่ย นาง นางมองเห็นตอนเริ่มเกมแน่เลยอะฉันว่านะ อุ้ยแกมันจะขึ้นมาปะเนี่ยมึง โอ้ย คือ อุ้ยแกเครื่องแรกจะเสร็จแล้วอะคือ เร็วมาก อุ้ยแกเพื่อนล้มแล้ว ตรงนี้มีคนไหมฮิวให้ดิฉันหน่อย ไม่มี <laughs> อุ้ย อุ้ยฮิวให้หน่อย โอเค แกนางไล่ต่อเลยนางจะตีลมปะเนี่ย คือ แล้วฉันก็ยังไม่ได้จุดโทเทมเลยคือ โอ้ย หัวใจแม่จะวาย แกจะไป อุ้ยเกมมึงไม่ได้แล้ว แก แต่ว่าฉันต้องติดตั้งอีนี้ก่อน อ้า โอเค อ๋อ นึกว่าจะกดไม่ทัน <laughs> โอเค อุ้ยแกล้มสองแล้วว่ะคือ แกนางไปช่วยกันทันได้ปะแกว่า อุ้ยเหี้ย โอเค คือ อุ้ย ต้องไปช่วยแล้วแก เพราะเราเราปั่นไม่ได้แล้ว มันล็อกแล้วอะ ไปไปไป อุ้ย อุ้ยแกนางตึงมากเลยอะคือแบบใด ไปดีไหมวะมึง กดซ่อมก่อนละกัน <laughs> เพื่อช่วยกันไปนะฉันขอปั่นละกันนะ อุ้ยแกเราลืมอะไรหรือเปล่าวะเรายังไม่ได้จุด Boon เลยอะ เออ คือมันก็จะเป็นแบบนี้นะแกแบบ คือถ้าสมมติว่าเครื่องมันไม่ได้แล้วเราต้องวิ่งหาจุด Boon นะมันก็จะแบบเสียเวลานิดนึงนะ ถ้าเอาถ้าเอา perk นี้มาก็อาจจะแบบ เออ เดินหาโทเทมเร็วๆอะไรเงี้ย มันจะได้ใช้เนาะ อุ้ยแกมันมาแล้ว แถวนี้มีโทเทมปะอุ้ยนี่ไงแก ฉันเจอละ มาค่ะ อุ้ยนางจะมาปะเนี่ย อยู่ใกล้มากเลยอ่ะ นางคงไม่มาหรอกมั้ง ขอจุดเสร็จก่อนได้ปะ ขอจุดเสร็จก่อนได้ไหม นิดเดียวแก อีกนิดเดียว โอเค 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 ได้แล้วแก ได้แล้ว นี่นะแก พอจุดเสร็จปุ๊บ หน้าจอเราจะเป็นสีฟ้าเลยทันที โอเคแก เนี่ยฆาตกรมันก็จะ อุ๊ย ตรงนี้จะเสร็จแล้วแก โอเคแก นางอุ้มเพื่อนเราละ อยู่ไหนวะ โอเค ตรงนั้นแก อุ๊ย นางมาเครื่องนี้อะ แกว่านางจะเห็นเราปะ มันไม่น่าเห็นนะ ไม่น่าเห็นหรอกมั้งแก เราจุด Boon แล้วอะ โอเค โอเค แกนางไม่เห็นรถ ไปค่ะ ช่วยเพื่อนก่อนเนาะจังหวะนี้ แกเพื่อนเฟสสองแล้วว่ะเพื่อนจะรอดปะเนี่ย ฉันจะไปช่วยเองไม่ค่ะ เดี๋ยวฉันจะมา <laughs> ลงมาอีหนู โอเค เลิศ หิวไหม โอเค หิวค่ะ แกนางมองหิวปะ นางตึงอยู่นะ โอ้ นางฉ่ำอ่ะ นางกรี๊ดใหญ่เลยแก ตอนนี้เหลือสี่เครื่องนะแก เครื่องนี้ฉันว่าต้องเอาให้เสร็จอะมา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  ไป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 เร็ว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  โอเค มาแก โอเค เป็นเครื่องที่ฉันได้ใส่เฟืองแดงไว้นั่นเองแก เออ เพื่อนจุกแบบจุกปีนึงเลยเลยป้าขอแบบนานๆ ขออีกสี่เครื่องคือเสร็จเลย <laughs> แต่ว่าฉันว่าแบบเกมเนี้ยเพื่อนเพื่อนคือปั่นฉ่ำอยู่อะแกเพื่อนตั้งใจปั่นมากเลยอะเลิศ โอเคเสร็จแล้วไปค่ะเข้าไปในออร่า Boon ของเรา เนี่ยแกหน้าจอเราจะเป็นสีฟ้าทันทีที่เราเข้ามานะ ฉันจะไปช่วยเองโอเคค่ะ มาค่ะ ตรงนี้เหรอ อุ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ค่ะอุ้ยอันนี้จะเสร็จแล้วขอปั่นด้วยนิดนึงก็ยังดี โอเคมาค่ะฮิว ฮิวโอเค อันนี้ยังอยู่ในออร่าของตัว Boon ของเราอยู่นะแกมันก็เลิศมันก็จึ้งอยู่ โอเคแต่นางน่าจะเห็นแล้วแกไปหนีไปหนีไป หนีไปเร็วเดี๋ยวจะรับมือนางไว้เอง อุ๊ยอีบ้า แกชุดนางจึ้งอยู่อะนางนางนางเลิศอยู่อ้าเกือบโดน คือ แกนางจะเห็นเราปะ อ้า เออเกือบโดนเกือบโดน อุ้ย อุ้ยแกนาง อ้าอุ้ยมึงเกือบโดน เกือบโดนอ่ะคือแบบใด โอเค เอานางไม่ตามฉันแล้ววะแก <laughs> เออ อุ้ยนาง นางไปดับ Boon ฉัน นางไปดับ Boon ฉัน นางรู้มากมากเลยอ่ะแกนางจึ้งอ่ะคือ ทำไงดีวะ อ้า อุ้ยโดนแน่มึงโดนแน่ <laughs> อุ้ยไม่โดนโอ้ยโอ้ย โอ้ยขนลุกหมดอย่านะอย่าทำฉัน อุ้ยแกอุ้ยอุ้ยแกนางเวอร์มากอ่ะคือแบบใด อุ้ยนางขับอ้า ล้มแล้วกูโอเค <laughs> อีกสองเครื่องอุ้ยแกชุดนางก็จึ้งอ่ะคือ โอเค ซ่อมเครื่องปั่นไฟไปลูกซ่อมเครื่องปั่นไฟไปคนญี่ปุ่น โอ้อีไตอีไต โอ้เจ็บอีไต ช่วยด้วย อุ้ยนางไปที่เครื่องนางไปที่เครื่องแก โอ้เวอร์มาก เหมือนนางแขวนแล้วนางเจอเลยป้านางเห็นออร่าตอนแขวนป้า อุ้ยแกนางมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เลยนางแกนางใส่ได้กี่ perk ได้สิบ perk ปะเนี่ยคือ <laughs> มานี่มาฮิวตรงนี้ ฮิว แกว่ามันจะกลับมาไหม มองฮิวอีกปะเนี่ย คือ แกว่านางจะกลับมาไหม <laughs> โอเคเราฉันว่าน่าจะฮิวทันแก นั่นไงมาจริงด้วยคือ เร็วๆโอเค แกนางเห็นไหมอ้าวฉันลุ้นนะแกอุ๊ยอีบ้า โอเคนางไปที่อื่น โอเคได้อยู่ อุ๊ยไปยังไงวะ ไปแบบใด แกนางไม่ได้ไปนางอยู่ตรงนี้แกนางเห็นเราอ่ะ เห็นเราปะ นางเห็นใครโอเคนาง <laughs> โอเคแก นางไปหาเอโรดี้ เราไปหาปั่นเครื่องดีไหมหรือเราเราไปหาจุด Boon ก่อนดี โทเทมอยู่ไหนวะ หรือว่าจุดอุ๊ยแกแกนี่อุ๊ยแกเห็นโทเทมเมื่อกี้แต่ฉันขอเอาเครื่องก่อน มา เพื่อนกำลังจุกอยู่แกเราต้องเอาเครื่องถ้าไม่ได้เครื่องคือไม่ได้ออก อันเนี้ยแกเราต้องชั่งใจนะว่าเราอ่ะจะจุด Boon หรือจะหรือจะปั่นเครื่องเออ <laughs> บางครั้งอ่ะคือพอเราเป็นคนเดียวใช่ไหมเราก็จะแบบว่ากูทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยเออบางทีเราไปจุด Boon เพื่อนก็อาจจะแบบไอ้นี่จุด Boon อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยมามาปั่นก่อนอะไรเงี้ยฉันก็เออโอเคปั่นก่อนก็ได้วะ เออเราก็ต้องชั่งใจว่าอันไหนที่มันจะทำให้เราโดนด่าน้อยสุด <laughs> โอเคอุ้ยแกเพื่อนล้มไปแล้วว่า โอเค เพื่อนเพิ่งเฟสแล้วแกยังช่วยได้อยู่นะ โอเคค่ะเลิศฉันจะไปช่วยเองได้เลยแต่เธอเจ็บอยู่นะเอโรดี้อ๋อนางนางฮิวตัวเองอยู่ แกนะมันมาแล้วมึงมึงมันมาแล้วไปเถอะ <laughs> มันมาแล้ว อุ้ยแกมันมาหาฉันว่ะ โอเคแกไปก่อนโอเคถึงแม้ว่าไม้มันจะไม่ค่อยช่วยเนอะฉันก็พับไปเลยแกไม่แคร์ อู้เอ้าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วปาฏิหาริย์มากฉัน <laughs> คือเร็วมากแก ยังไงดี ประตูอยู่ตรงนู้นกับตรงนู้นแกโอเคจำไว้นะจำช่วยฉันด้วย โอเค ก็คือฉันว่านะ perk นี้มันเป็น perk ที่ดีนะแกมันช่วยให้เราแบบเออเวลาเราจูฆาตกรอาจจะหลงกับเราได้แล้วก็มันทำให้แบบ เออเราเล่นง่ายขึ้นด้วยนะเวลาเราเจอฆาตกรที่แบบมีมองอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยอุ๊ยตกใจหมดเลย <laughs> ว้ายจะเจอแล้วแกนี่คือขุมสมบัติของฉัน แล้วเราก็จะไม่ลืมที่จะประสานพรมันแกก่อนที่เราจะออกไป แกเยเอลูดี้เยเอลูดี้โดนไล่อยู่แกแต่นางมึงเฟสแรกได้อยู่ ได้อยู่แกเราต้องไปช่วยนางนะ เพราะนางทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี้เยอะมากเลยแก ไปค่ะ อุ้ย แกว่านางจะรอดได้ปะ อุ้ยมึงไม่รอดแน่เลยอ่ะเออ <laughs> เออแล้ว แล้วอุ้ยนางหิ้วว่ะแกนางไม่วิ่งตามฉันว่ะ ยังไงดีวะมึง เราต้องแอบก่อนแกฉันว่านะ เออแอบก่อนแอบก่อน เพราะเพื่อนต้องไปเล่นหน้าประตูแน่นอนฉันว่า ฉันว่านางมาด้วยกันว่ะ จริง ขึ้นมาสิ อุ้ยลงห้องวีเหรอโอ้ my god คือ แกนางจะเห็นหรอไหมไม่น่าเห็นหรอกมั้ง เอออุ้ยแกนางเห็นอันนั้นแล้วแก อุ้ยอุ้ยมึงอบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อนโอเค ลงเลยค่ะลงช่วยเลยค่ะจังหวะนี้แม่ต้องช่วย มาค่ะอีหนูลงมาลงมาเร็ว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 เดี๋ยวไม่เราขึ้นไป เออ ให้มันตีมึงก่อนอุ้ยมึงโดนอีกแล้วมึง กูจะบ้า อ้าวตายแล้วคือ คือ อ้าว อ้าว ให้ฉันออกไปเถอะอ้าว <laughs> แกเสียดายอ่ะ อุ๊ย <laughs> แกเสียดายอ่ะเสือโบนางน่าจะรอดอ่ะฉันแบบโอ๊ย เสียดายอ่ะแต่ไม่เป็นไรนางทำนางทำคุณงามความดีไว้เยอะแกนางน่าจะบวกอยู่ฉันคิดว่านะ เออ แกบวกหนึ่งอยู่โอเคได้อยู่ โอเคแกได้อยู่ก็ไม่บวก ได้อยู่แกเลิศอยู่ โอเคโอ้ แกฆาตกรจุติลอยเลยเวอร์มาก <laughs> นางเก่งมากเลยนะแกจริงๆเออแล้วก็อย่าลืมนะแก perk นี้มีประโยชน์ที่ดีมากๆเลยฉันอยากให้พวกแกไปลองเล่นดูนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย